สวัสดีครับ วันนี้นะครับบ้านสวนครูประดิษฐ์ก็จะมาอัปเดตนะครับ ไผ่ซ่างหม่น ที่สวนนะครับ อันนี้ก็คือ ซ่างหม่นกอเล็กๆที่มีหน่อสองหน่อเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ตอนนี้เขาก็พัฒนาการนะครับ ต้นโตขึ้นมาแล้ว นะครับ สูงทีเดียว ปีนี้ได้สองหน่อนะครับ เรารอดูปีหน้า แต่ต่อไปก็จะรดน้ำอยู่นะครับแล้วก็คงจะออกหน่อเรื่อยๆนะครับ ถัดมากอเดิมนะครับ พระเอก ของสวนเรานะครับ ก็คือ ซ่างหม่นอายุกอ4ปีนะครับ ตอนนี้ สวยเลยนะครับ ก็สูงใหญ่นะครับ อายุ4ปีตอนนี้ ลำโตแล้วนะครับตอนนี้มีหน่อนะครับ ตอนแรกหน่อนี้ มีสองหน่อนะครับ เกิดมาคู่กันก็เลย หักออกไปหนึ่งหน่อนะครับ เอาไป ทำแกงนะครับ อันนี้ สวยเลยนะครับ ซ่างหม่น4ปี นะครับ เป็นไผ่ที่สวยที่สุดที่เคยปลูกมานะครับลำตรงนะครับ ลักษณะพิเศษของเขานะครับ ก็ เหมือนที่พวกเรารู้กันก็คือ บางลำในกอนะครับ ก็จะมี เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็น ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรนะครับ แต่มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ที่สวนมี ในกอเนี่ยมีหลายต้นเลยนะครับ นี่อย่างต้นนี้ นี่ลำนี้นะครับ ก็เป็นเหมือนกัน นะครับเป็นสองจุดเลยนะครับลำนี้ เป็นสองจุดเลย แต่ลำก็เริ่มโตแล้วนะครับ อายุ4ปี นะครับ อายุกอ4ปีนี่ลำเริ่มโตนะครับ หน่อนี้สวยเลยนะครับ ไว้ลำ หน่อนี้เอาไว้ลำนะครับ ปีนี้ได้ลำเยอะเลยนะครับ ได้หลายลำ ลำนี้สวยมากครับ ประมาณ2นิ้วได้ 2นิ้วถึง2นิ้วครึ่ง อันนี้ก็เป็น ตอ ที่ตัดลำไปใช้งานนะครับนี่ก็เลยเขาแตกแขนงออกมาก็เลย มาตอนไว้นะครับ ตอนนี้รากเต็มแล้วนะครับรากออกเต็มเลยนะครับ กิ่งนี้ เดี๋ยววันนี้ก็จะเอาไปลงถุงแล้วครับ สำหรับกิ่งนี้นะครับ เราก็จะขยายไปเรื่อยๆนะครับ ขยายไปจนเต็มสวนนู่นแหละครับ ชอบมากเลยนะครับสำหรับซ่างหม่น เพราะสวยจริงๆนะครับลำสวยตรงนะครับ แขนงน้อยนะครับ เป็น เหมาะที่จะปลูกไว้ ติดสวนไว้นะครับ นี่ก็ ลำนี้ก็โตแล้วนะครับ ประมาณ2นิ้วครึ่ง โดยประมาณนะครับลำนี้ ลักษณะพิเศษก็คือเขาจะมีแป้งขาวๆนะครับ มีแป้งขาวๆ สวยนะครับอันนี้ก็ อีกกอนะครับที่ เหมือนกันนะครับ นี่ลำก็เริ่มโตแล้วนะครับกอนี้ ลำสวยเหมือนกันนะครับ ลำนี้เพิ่งปีนี้นะครับเมื่อตอนต้นปี ออกหน่อมาเมื่อตอนต้นปีนะครับอันนี้เป็น ลำของปีที่แล้วนะครับอันนี้ลำของปีที่แล้ว ก็เริ่มแก่แล้วนะครับ นี่ ออกหน่อมาอีกหน่อหนึ่งนะครับ นี่หน่อนี้ยังสวยเลย นะครับ แล้วก็มี เล็กๆอีกหนึ่งหน่อนะครับ เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไง นะครับ สำหรับซางหม่อนกอนี้ก็เป็นเหมือนกันนะครับเขาจะ มีบางข้อนะครับนี่อย่างลำนี้ก็เป็นตรงนี้นะครับ ที่ไม่เหมือนไผ่ชนิดอื่นนะครับ ก็จะมีข้อที่เป็นปูดอยู่ อันนี้ นี่ มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น ตอนะครับที่ ขุดมา ฝังไว้เมื่อ ตอนต้นปีนะตอนนี้ก็ มีต้นเล็กๆขึ้นมาแล้วนะครับ ขึ้นมาตรงนี้นะครับ เป็นต้นเล็กๆนี่นะครับถือว่ารอดนะครับ ตอนแรกก็กลัวอยู่ว่าจะรอดหรือเปล่า แต่ว่า <laughs> นะครับที่สวนนี่ปลวกจะเยอะมากนะครับเห็นไหมครับ นี่ปลวกมากินต่อเขาแล้วแต่เขาก็ไม่ตายนะครับ ไม่ตาย เพราะว่าเปลือกเขายังเขียวๆอยู่ตรงนี้ แต่ตรงที่เป็นแห้งๆปลวกก็จะจัดการนะครับ ปลวกก็จะจัดการ ทีนี้เห็นเขา แตกแขนงออกมาแล้วมีรากอากาศผมก็เลย เอา ขวดนะครับไปดูใน YouTube มานะครับเขาบอกว่าใช้ขวดได้ผมก็เลยลองดูนะครับ ใช้ขวดมาเห็นเขามีรากอากาศ เดี๋ยวพอรากเขาเต็มขวดก็จะได้ตัดนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ มัดถุงไว้ ประมาณเดือนหนึ่งละนี่เริ่มมีรากออกมาเห็นไหมครับ รากโผล่เดี๋ยววันนี้ก็จะเอาไปลงถุง แล้วก็จะตัดไปลงถุงแล้วนะครับ อันนี้ก็ได้2ถุงนะครับ มาดูอีกกอหนึ่งนะครับ กอนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ ถัดมา นี่ แต่ว่าพวกนี้ จะยังไม่โตเท่าไหร่นะครับสู้3กอแรกไม่ได้นะครับ กอนี้ก็สวย แล้วก็อีกกอหนึ่งนะครับ อันนี้ถ้าเราดูแลดีๆนะครับเขาจะเป็นไผ่ที่สวยมากเลยนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้เห็นเขามีรากอากาศผมก็เลย ทำตุ้มตอนไว้นะครับ นี่รากเขาเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะปีนขึ้นไป เดี๋ยววันนี้จะปีนขึ้นไปตัดลงมา แล้วก็เอามาใส่ ถุงชำนะครับนี่ รากอย่างเยอะเลยนะครับ โอเค เป็นไผ่ที่สวยมากนะครับ ซ่างหม่น ไม่ผิดหวังเลยนะครับ ที่ปลูกติดสวนไว้ <coughs> ช่วงนี้น้ำก็จะเยอะนะครับ น้ำที่ บ่อนะครับ เต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวก็คง เราก็ไม่ได้ลด น้ำไผ่นะครับ เพราะว่าให้เขาอาศัย น้ำฝนนะครับ แล้วก็ น้ำที่อยู่ในบ่อ ตอนนี้ก็สวยนะลำนี้ก็โตแล้วนะครับนี่ลำนี้ประมาณ2 นิ้วได้ ปีนี้กอนี้ได้มา1 ลำ 2 ลำ 3 ลำ 4 ลำนะครับ 5 ลำ แล้วก็ 6 ลำนู้นนะครับ ที่เป็นหน่อที่เกิดมาปีนี้นะครับกอนี้ ได้ทั้งหมด 6 ลำนะครับ สำหรับกอนี้ แล้วก็ปีนี้นะครับได้ทั้งหมด 6 ลำ จริงๆได้เยอะกว่านั้นนะครับ เห็นไหมครับนี่ มีต่อนะครับ เพราะว่า <laughs> ตัดหน่อเข้าไป ทำแกงนะครับ มันอร่อยอยู่นะครับได้ลองชิมแล้วนะครับ อร่อยครับ แต่ว่าหน่อไม้ที่เป็นของซางหม่นเวลาเราต้มนะเขาจะมีสีชมพูนะครับ ออกเป็นสีชมพู ขึ้นมานะ ไม่ต้องตกใจนะครับ กินได้ ตอนแรกก็ตกใจอยู่ เอาไปต้มแล้วเป็นสีชมพูนะครับ สำหรับกอนี้ก็ได้ ตอนไว้1 กิ่งนะครับ พอดีตัดต้นเก่าออกแล้วทีนี้เขาแตกแขนงก็เลย <coughs> รากเต็มเลยนะครับนี่ รากอย่างเยอะ เป็นสีน้ำตาลแล้ว เดี๋ยววันนี้ก็จะเอามา ชำใส่ถุงแล้วนะครับนี่ นะครับรากเขาอย่างเยอะเลยนะครับ ตอนง่ายครับ ซางหม่นตอนง่าย ช่วงหน้าฝนนี่ พอแตกกิ่งออกมาก็เป็นรากอากาศเต็มเลยนะครับ นี่ก็อีกกอหนึ่งนะครับ ตอนนี้เป็นกอที่ปลูก หลังสุดนะครับ กอนี้จะไม่โตเท่าไหร่ เพราะว่าเมื่อตอนเมษาเขาโดนไฟลวกนะครับ เผาหญ้าแล้วไฟลวกเห็นไหมครับร่องรอย แต่เขาก็ไม่ตายนะครับเขาออกหน่อมาอยู่ อันนี้ เสร็จแล้วนะครับ ก็เป็นอีก หนึ่งตอนะครับหนึ่งเง่าที่ขุดมาจาก กอแรกนะครับ อันนี้คือเราไม่ได้ชำนะครับเราขุดแล้วมาฝังเลยนะครับ ขุดออกมาจากกอแล้วก็เอามาฝังลงดินเลย ก็ไม่ตายนะครับก็แตกกิ่งนะครับ แตก ว่าจะมาชำอยู่นะครับกิ่งนี้เห็นไหมครับ นี่เขามีรากอากาศเล็กๆขึ้นมานะครับ เดี๋ยวพอเราเอาถุงมาชำนะครับเขาก็จะเกิดราก นี่นะครับเป็นรากอากาศเล็กๆก็จะได้อีกกิ่งหนึ่ง โอเคนะครับอันนี้ก็คือ อัปเดตนะครับอัปเดต ซ่างหม่นที่สวนนะครับ ปลูกไว้ สำหรับ ใครที่ชอบนะครับปลูกเลยนะครับไผ่สวยงามนะครับ เอาไว้ เป็นร่มเงานะครับ เป็นร่มเงาประดับ เวลา วันหยุดเราก็มา นั่งเล่นนอนเล่นใต้ร่มไผ่นะครับอากาศดีครับเย็นสบาย โอเค ไผ่ซ่างหม่น อันนี้เป็นมะค่าโมงนะครับ มะค่าโมงก็อายุ4 ปีเหมือนกันนะครับได้เท่านี้ มะค่าโมง ซ่างหม่น บอกว่าเป็น ราชินีไผ่นะครับ สวย วันนี้นะครับ บ้านสวนครูประดิษฐ์ก็คงจะ อัปเดตนะครับ ไผ่ซ่างหม่นที่สวน ประมาณเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมีโอกาสนะครับจะอัปเดต อีก นะครับ ให้ เขามีการเปลี่ยนแปลงนะครับตอนนี้ก็ ขยาย ไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ